คนไทยเป็นคนรวย คนรวยใช่ไหม คนรวยทำไมซื้อมอไซค์ ซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อทุกอย่าง ทำไมผ่อนน่ะ ทำไมไม่จ่ายเงินสด แต่ว่ากัมพูชาเป็นคนจน ทำไมเวลาซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อทุกอย่าง ซื้อทองซื้ออะไร ต้องจ่ายเงินสด อันไหนจะดีกว่า ไม่อายปากเลยนะ บอกตรงๆ นะ กัมพูชามันไม่ใช่คนจนนะ รวย เพราะว่าเห็นคนไทยยืมเงินคนกัมพูชาตลอดมา เฮ้ มาดูที่กัมพูชาก่อนนะ ใครจะจน ใครจะรวย มาดูสิ
ทำไมอ่ะ โอ้โห นี่มึงไม่รู้อะไรเลย เงินของมึงอ่ะ ในประเทศกูอะเขาไม่ใช้กันแล้ว คนที่อยู่ชายแดนน่ะ เขาก็เลยเอาไปเผาทิ้งไง ถ้ามึงเก็บได้ มึงก็ขนกลับไปประเทศมึงไปเลย เอาไปใช้ที่ประเทศมึง มึงก็ไปแบ่งกันกับพี่น้องของมึงอ่ะ เอาไปใช้กันเลย ประเทศมึง ที่มึงบอกว่ารวยนักรวยหนาเนี่ย เอาไปเลย
ป้าเขมรคนนี้นะครับ ออกมาเล่าบอกว่าคนไทยอ่ะไม่รวยจริงดีกว่า ไม่เหมือนอย่างเขมรนะครับ ก่อนจะมาซื้อรถหรือซื้อบ้านนะครับ บอกว่าคนเขมรนะครับ มีเงินสดนะครับ หรือว่ารวยจริงนะครับ หรือว่ารวยกว่าคนไทยอีกนะครับ เอาเงินสดมาซื้อ ไม่ให้ทำให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสิน หรือว่าซื้อรถซื้อบ้านนะครับ โอ้โห มึงจะเอาอะไรมาเปรียบกับคนไทยหรอครับ ป้าเขมรนะครับ คนไทยนะครับ เขามีบัตรเครดิตนะครับ เขาสามารถซื้อรถผ่อน หรือว่าซื้อผ่อนรถ ซื้อผ่อนบ้านนะครับ หรือว่าเป็นทอง หรือโทรศัพท์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวป้าเขมรล่ะครับ รู้จักเครดิตหรือว่าบัตรเครดิตหรือเปล่านะครับ หรือว่าสามารถแบบว่าไปผ่อนบ้านผ่อนอะไรแบบนี้นะครับ คนไทยนะครับ เขาก็เป็นคนรวยเยอะแยะมากมายนะครับ ด้วย 70 ล้าน 80 ล้านคนเนี่ย แต่คนไทยอ่ะเขาไม่เคยมาอวดคนเขมรหรอกนะครับ แต่ว่าเขมรนี่สิครับ มาโชว์อวดหรือว่ามาโชว์โง่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อวดรวยหรอครับ หรือว่าอวดโง่ครับ ป้าเขมรนะครับ อย่างคนทางบ้านมึงนะครับ ป้าเขมรมึงบอกว่าคนรวยนะครับ บ้านนะครับ ก็ยังแบบหลังไม่สวยไม่งามเลย คนไทยเขาก็มีความสามารถทำได้นะครับ คือแบบราคาไม่ได้แพงนะ แล้วมึงบอกว่าป้าเขมรน่ะ ซื้อรถนะครับ ก็ไม่ต้องมาให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนะครับ รถไถอะนะ คันหนึ่งแค่กี่หมื่นเองนะครับ ก็ซื้อได้สิครับ คนไทยเขาก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แล้วรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันหนึ่งก็ไม่แค่กี่หมื่นเองนะครับ คนไทยเขาก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แล้วมึงบอกว่าซื้อโทรศัพท์ยังผ่อนคนไทยนะครับ แล้วมึงจะเอาอะไรมาวัดกับคนไทยครับ อย่างคนทางบ้านมึงอะ โทรศัพท์เขาใช้นะครับ เครื่องละ 2-3 พันแบบเนี้ยนะ ซื้อได้สิครับ แต่คนไทยนะครับ เขาซื้อเครื่องละ 4-5 หมื่นนะครับ ก็สามารถผ่อนได้ครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ เขามีบัตรเครดิต เขาทำบัตรเครดิตใส่ประเทศของเขา ที่ให้คนไทยแต่ละคนที่สามารถเข้าถึงกันนะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ก่อนจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ทำเป็นบัตรเครดิตเอานะครับ สามารถจ่ายผ่อนเอา แต่คนไทยนะครับ เขามีเงินคำเยอะแยะมากมายนะ แต่คือเขาไม่ใช้กัน คือเขาอะไปกู้เอาเงินธนาคาร หรือว่าไปกู้เอาเงินที่เขาไปฝากอีกทีหนึ่ง เขามาเอามาใช้จ่าย เอามาซื้อนะครับ หรือว่าเหมือนอย่างที่บ้านที่ป้าเขมรพูดนี่แหละครับ ว่าให้คนไทยทำให้ตัวเองเป็นหนี้นะครับ เอามาซื้อรถ เอามาซื้อบ้าน แต่เงินสดของเขานะครับ คือเป็นก้อนอ่ะ คือเขาทำเป็นเงินสำรองในตัวของเขานะครับ หรือว่าเขาเอาแบบเอาไว้หมุนเวียน หรือว่าเขาเอาไว้แบบไปลงทุนทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าความคิดสิ่งที่คนที่เขาฉลาดนะครับ เขาไม่ได้คิดเหมือนอย่างคนโง่ที่มาอวดรวยหรอกนะครับ โอ้โห ป้าเขมรครับ เอาอะไรมาวัดกับคนไทยครับ สิ่งที่บ้านมึงบอกว่ารวย แล้วก็บ้านที่เจริญนะครับ ทางเข้าหน้าบ้านของมึงนะ เป็นเส้นทางลาดยางหรือเปล่า เป็นเส้นทางคอนกรีตไหมนะครับ มาดูเส้นทางอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขานะครับ ขนาดทางรถไปนานะครับ ยังเป็นเส้นทางคอนกรีต หรือว่าเป็นเส้นทางลาดยางนะครับ โอ้โห จะเอาอะไรมาวัดกับคนไทยครับ ป้าเขมร อันนี้นะครับ มาฟังกับหนุ่มลาวอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ไม่ได้มาอวดโชว์กับเหมือนให้คนไทยนะ เพราะคนไทยนะ ประเทศเขาเจริญแล้ว ประเทศเขารวยแล้วนะครับ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โอ้โห เขาไม่มาอวดเขมรหรอกนะครับ เพราะว่าเขมรน่ะนะ ยังแบบไม่เจริญ ประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนานะครับ ก็เลยแบบมาอวดมาโชว์คนไทยนะครับ ว่าเหนือกว่าคนไทยอีก มาซื้อโทรศัพท์เครื่องละ 2-3 พัน ก็บอกว่าไม่ต้องจ่ายผ่อน ใช่แล้วครับ อันนี้นะ คนไทยเขาก็มีความสามารถจะมาซื้อได้นะครับ หรือว่ามาซื้อรถจักรคันละ 4-5 หมื่นนะครับ คนไทยเขาก็ซื้อได้นะครับ 4-5 หมื่น แต่คนไทยเขาไม่ยอมจ่ายผ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเงินสดแบบนั้นนะครับ หรือว่ามันเยอะหรือว่ามันน้อยประมาณนี้นะ คนไทยเขาก็ยอมจ่ายผ่อนเอาก็ได้ บางคนเขาก็สามารถแบบซื้อสดได้นะครับ มันก็มีนะครับ แต่ว่าเขามีบัตรเครดิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ป้าเขมรนะครับ หรือว่าซื้อรถกระบะแบบนี้นะครับ แต่บ้านมึงเอามาเทียบแบบรถไถนาแบบนี้นะ มึงบอกว่าคนเขมรจ่ายผ่อนคันละประมาณ 100,000 หรือว่าประมาณ 8-9 หมื่นนะ อันนี้แหละครับ เขมรบอกว่าคนไทยซื้อสดไม่ได้ครับ ต้องจ่ายผ่อน แต่คนไทยเขาไม่เล่นกันรถไถนามาขับอยู่ท้องถนนนะครับ คนไทยเขาไปเล่นรถกระบะ รถหรูๆ งามๆ หรืออยู่ที่ท้องตลาด หรือว่าในหมู่บ้านของเขานะครับ หรือว่าอยู่ในประเทศไทยนะครับ ป้าเขมรครับ เขามียันโรงงานผลิตรถนะครับ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะครับ หรือแบบเป็นยันแบบรถยุโรปนะครับ หรือว่ารถของญี่ปุ่นนะครับ รถมีทุกรูปแบบนะครับ รุ่นแบบสมัยนี้ก็คือเป็นรถไฟฟ้านะ คนไทยเขาก็ใช้เกลื่อนเลยแบบนี้นะครับ คือเขาใช้แบบรถไฟฟ้าเขาขับวงไบรนะครับ เขาไม่ได้แบบขับรถไถนา ขับรถอีแตนกันนะครับ อันนี้นะครับ คนไทยเขาก็ซื้อได้ แต่คนไทยเขาไม่ซื้อกัน แล้วคนไทยนะครับ เขาซื้อบ้านหลังหนึ่งนะ หลังหนึ่งก็ประมาณสัก 2 ล้าน แบบราคาแบบขั้นต่ำเลยนะ ประมาณ 2 ล้าน หรือว่าล้านหนึ่งลงมาเนี่ย คือแบบมันน้อยมากจะมีราคาประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็มี 5 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 10 ล้าน 20 40 50 ล้าน หรือเป็น 100 ล้านมันก็มีนะครับ โอ้ ป้าเขมรครับ แล้วมึงจะเอาอะไรมาวัดกับคนไทยครับ แล้วมึงบอกให้เขาจ่ายผ่อน ใช่ครับ คำว่าเขาจ่ายผ่อนนะ ไม่ได้จ่ายแบบราคาเหมือนอย่างที่บ้านมึงซื้อโทรศัพท์ซื้อรถหรอกครับ เขาจ่ายผ่อนนะ บางคนเขาซื้อบ้านซื้อรถนะ เดือนหนึ่งก็เป็นแสนอ่ะนะ แต่ว่าค่ารายได้เขาก็เยอะ หรือตอบแทนแบบสูงอ่ะนะ บางทีนะครับ อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าคนโง่แล้วกลับมาอวดฉลาด แต่ว่าคนที่ฉลาดเขาไม่เคยมาอวดรวยนะครับ นี่แหละครับ เขมร มึงไม่ต้องมาพูดหรอกนะครับ ทางบ้านมึงบอกว่ารวย แล้วมึงบอกให้คนไทยอ่ะไม่รวยจริงหรือเปล่า ซื้อผ่อนทุกอย่างแล้ว แล้วก็มากู้เงินกับคนเขมรอีก เฮ้ย เขมรอ่ะรวยจริงอย่างนั้นเลยเหรอครับ ป้าเขมรครับ หรือแบบว่าสามารถทำเป็นเงินกู้ หรือว่าให้คนไทยเขาไปกู้เงินเขมร เฮ้ย ผมได้ยินนะครับ บอกว่าคนเขมรอ่ะนะ ยังมาเป็นหนี้เป็นสินกับคนไทยนะครับ เยอะมากมายเลย เรื่องมูลค่าเป็นร้อยพันล้านเลยนะครับ โอ้ ป้าเขมรครับ อันเนี้ยนะ เข้าเนื้อตัวเองหรือเปล่า สิ่งที่มึงพูดออกมานะครับ สุดยอดเลยนะครับ ปากของมึง มึงจะเอาอะไรมาวัดกับคนไทยนะครับ ประเทศไทยนะ เจริญกว่าของบ้านมึงอีกนะครับ เดี๋ยวอย่าเอาว่ากรุงเทพเลยนะครับ เอาแค่พัทยานะ ยังเจริญกว่าตัวเมืองของบ้านมึงที่แบบเจริญที่สุดอะนะ พัทยายังเจริญกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าประเทศที่เจริญนะครับ คนที่เขาฉลาดเขาไม่มาอวดมาโชว์ ไม่มาโชว์หรอกครับ แต่สิ่งที่คนที่มาโชว์นะครับ ก็คือแบบป้าเขมรมาโชว์โง่อวดฉลาดนะครับ คิดว่าอวดรวยแต่ก็อวดโง่นะ ป้าเขมรครับ ไม่ต้องมาพูดนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้น้องคนนี้นะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ก็ออกมาเล่าบอกว่า ทหารไทยที่จับได้เงินบาท หรือเป็นเงินดอลลาร์นะครับ เป็นแบงค์ร้อยหรือว่าแบงค์ร้อยดอลลาร์ หรือว่าเป็นแบงค์ 100 บาทนะครับ หรือว่าเป็นแบงค์พันนะครับ โอ้โห เกลื่อนเลยนะครับ บอกว่าให้คนเขมรน่ะเขาไม่ใช้กันแล้วเงินแบบเนี้ย เพราะว่าเขารังเกียจคนไทยนะครับ อยากให้คนไทยหรือทหารไทยนั่นน่ะ เก็บเอาไปให้หมดเลย อันนี้แหละครับ สิ่งที่คนไทยเขาตามหามานานนะครับ หนุ่มเขมร มึงคิดอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่ามึงไม่ฉลาดพอ มึงยังโง่อยู่ใช่ไหมครับ คนไทยนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เงินแบงค์ปลอมๆ นะครับ มันระบาดหนักมากเลย แต่ว่ากฎหมายไทยนะ เขาตามหาคนที่เขาผลิตเงินปลอมแบบนี้นะ อยู่ที่ตัวเมืองบ้านเมืองของเขานะครับ มันตามหาไม่เจอนะครับ พอมีเกิดสงครามขึ้นอะไรแบบนี้ พอว่าสีเทาทางบ้านมึงอะนะ เยอะมากเลย พอคนไทยหรือว่าทหารไทยเขาไปปราบ หรือว่าเขาไปจับได้ หรือว่าเขาเอาดินแดนแผ่นดินคนไทยเขาได้ หรือว่าคนทางบ้านมึงอะนะ มาตำดินแดนแบบ หรือว่าล้ำอะนะ อันนั้นแหละครับ สิ่งที่ทหารไทยเขาไปเจออะไรครับ เงินปลอมดอลลาร์ แบงก์ดอลลาร์นะครับ เต็มเกลื่อนหมดเลยนะครับ คือแบงก์ปลอม คือคนทางบ้านมึงผลิตขึ้นมา ฉะนั้นแบบว่าแบงก์เงินบาทนะครับ ตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปถึงแบงก์ 1,000 บาทนะครับ คือคนทางบ้านมึงผลิตขึ้นมานะครับ ไอ้บักหนุ่มเขมรครับ อันนี้แหละครับ สิ่งที่คนไทยเขาจะปราบ คนที่เขาผลิตเงินปลอมหรือว่าสแกมเมอร์สีเทานะครับ โอ้ หนุ่มเขมรครับ คนไทยเขาไม่ใช้กันนะครับ แบงค์ปลอมแบบนั้นน่ะ ให้เขมรหรอกนะครับที่มาใช้ บางคนเขมรนะ เอาแบงค์ดอลลาร์มาแบบเป็นปึกเลยนะ แบบว่าอันนี้คือแบบว่าคนเขมรรวยจริง รวยจริงอะไรครับ คนไทยทิ้งที่เขาไปเจอ โอ้โห เสียหน้าเสียศักดิ์ศรีหมดเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่า เฮ้ย คนเขมรรวยจริงหรือเปล่า รวยอะไรครับ เอาแบงค์ปลอมมาเล่นครับ อันนี้แหละครับ สิ่งที่คนเขมรแบบว่าเอาเงินบาทมาเผานะครับ หรือว่าเผาเงินแบงค์พันบ้าง แบงค์ 100 แบงค์ 500 แบงค์ 20 บาท แบงค์ 50 บาทนะครับ โอ้โห มีแต่เงินปลอมทั้งนั้น คนไทยเขาไม่เล่นกัน คนไทยเขาหาปราบอันนี้นะครับ สิ่งที่เขาเจอเขาปราบไปแล้ว น่าจะหมดไปหรือว่าเงียบสักพักหนึ่งแน่นอนครับ แบงค์ปลอมหรือว่าสแกมเมอร์อะไรแบบนี้ เรื่องสีเทานะครับ คนไทยเขาไม่เล่นกัน เขาเล่นของแท้กันนะครับ แล้วคนทางบ้านมึงนะ ไม่กล้าเผา ไม่กล้าจุดแน่นอนครับ แบงค์ของแท้คนไทยนะ เพราะว่ามันแพงหรือว่าเงินไทยนะ มันมีมูลค่ากว่าเงินของทางบ้านมึงนะครับ คันว่า 1,000 บาทนะครับ ตกอยู่เท่าไหร่เงินทางบ้านมึงครับ ค่าแรงถึง 1 เดือนเลยมั้งนั่นน่ะ เขมร โอ้ สุดยอดจังเลยนะครับ หนุ่มเขมรออกมาเห่าแบบนี้นะครับ บอกว่าให้ทหารไทยเก็บไปให้หมด เก็บไปอะไรครับ ทหารไทยเขามาเจอนะครับ คิดว่าของแท้นะ ตอนแรกที่ผมเห็นนะ อะไรได้ครับ คือของปลอม คนทางบ้านมึงผลิตมาหลอกตาคนชาวโลกเขานะครับ หนุ่มเขมรปากแซบ